ไทยขึ้นกลับมาได้แล้วบอกเมื่อกี้เนี่ยแวมไพร์ก็เล่นดีนะครับจังหวะเข้าวงมาเปิดในหน้าของชาร์เปอร์เลยเนี่ยสวยแล้วนะครับแต่กลายว่าเจอคนสวยกว่า
แล้วก็คือ ปู่รวย